สวัสดีครับ วันนี้มา present ชุดแผ่นน้ำหนัก 15 กิโลนะครับ คู่หนึ่ง ในเซ็ตก็จะมี แกนนะครับ 2 อัน มีตัวล็อก 4 ตัวนะครับ นี่แผ่นน้ำหนัก 0.5 2 แผ่น1 กิโลครับ 2 แผ่น แล้วก็1 กิโล 1 กิโล น่าจะเยอะกว่า 2 แล้ว1 กิโลทั้งหมดมี 8 แผ่นนะครับ แล้วก็ 0.5 4 แผ่น มีกล่องให้ด้วย แล้วแกน 2 อันครับ อันนี้รวมเซ็ตทั้งหมด 15 กิโล นี่ครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนลดน้ำหนัก เพิ่มลดได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ